Majorette Thank You Box สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel ครับ อันไหนดี อันนี้เป็นรถคอกซิ่งนะครับ สีดำ มีสติกเกอร์แถมให้ด้วยนะครับ เอาไว้แปะลวดลายข้างรถฮะ ตัวนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาท สีดำ เรามาดูตัวไหนก่อนครับ Jada Fast and Furious นะครับ <laughs> เอาลืมบอกข้างหลังก็จะเป็นรุ่นให้ดูครับว่าจะรุ่นรุ่นไหนครับ ส่วนใหญ่ก็หารถสวยๆ เช่นซูเปอร์สีส้มครับ แล้วก็อีคลิปสีเขียวนี่ฮะ ผมก็ อันนี้ยังไม่เคยมีครับซูเปอร์ส้ม ไม่รู้จะได้ไหม นี่ฮะ และรถที่ได้ก็คือปั๊บก็ให้ โอ้โห สีขาว นี่ครับเรานะฮะ จากการที่เห็นคนอื่นเขาเปิดมาของตัวเองก็ยังไม่ได้ จี ที อาร์ เลย แน่นมากครับ แน่นแบบนี้คืออะไรครับ บีบบุกบุกตรงนี้บุก คำคำข้างหน้า อืม รถอะไรเนี่ย คำคำลุ้นๆ โอ้โห เป็นกระบะจริงๆด้วยครับ และนี่คือ โตโยต้าครับ ไฮลักซ์เลโวสีเขียวครับ ตัวดีเหมือนกันครับ สีเขียวครับ กระบะคอกซิ่งรู้จักอยู่แล้วนะครับ ไม่แกะครับ ตัวนี้บ็อกซี่ครับ บ็อกซี่เป็นอะไรก็เป็นตัวตุ๊กตา น่าจะไว้กดเล่นครับนี่ดูตาแป๋วครับ เป็นไงครับจะเอ๋ ยังไงใครชอบรุ่นในห้างก็ยังพอมีเหลืออยู่ครับ รถคอกอาจจะมีบ้างบางที่ครับ แต่ก็อาจจะต้องไปตามห้างใหญ่ๆประมาณนี้ยังไงใครจะลองลุ้นลองเสี่ยงก็สอบถามพนักงานก่อนนะครับ ว่ามีลดราคาหรือเปล่าจาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า จะลดเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับ จะได้ลุ้นแบบคุ้มค่ากันครับ ครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ